Hi everyone สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีกันนะครับอำเภอนายูงมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแค่ สาม สถานที่นะครับ
Wow.
สถานที่แรกวัดป่าภูก้อนน้ำตกนาแค และน้ำตกยูงทองนะครับ และสถานที่แรกที่พวกเราจะพาไปนะครับก็คือวัดป่าภูก้อน และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือผมกำลังจะเดินไปที่จุดซื้อบัตรของวัดป่าภูก้อนนะครับ ส่วนเรื่องราคาบัตรนะครับ บัตรคนละ สามสิบ บาท เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เราสามารถนำรถขึ้นไปเองได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ และที่ทุกคนรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ และเราจะต้องจอดรถไว้ด้านล่าง เพื่อซื้อบัตรขึ้นไปชมด้านบนนะครับ วัดป่าภูก้อนมี สอง สถานที่ให้เยี่ยมชม คือ หนึ่ง พระวิหาร สอง เจดีย์ซึ่งอยู่ด้านล่างของพระวิหารนะครับ ตอนนี้พวกเราขึ้นรถมาแล้ว ต่อไปพวกเราจะพาทุกคนชมบรรยากาศตอนขึ้นไปพระวิหารกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงหน้าพระวิหารแล้วนะครับ กฎการแต่งกายของวัดป่าภูก้อนคือให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพให้มิดชิด หรือถ้าใครที่มาแล้วไม่มีชุดเปลี่ยนสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ และทางวัดยังมีร่มไว้กันแดดให้ทุกคนที่มาเยี่ยมสถานที่ด้วยนะครับ และผมจะให้ทุกคนชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ แต่ผมสปอยไว้อย่างหนึ่งนะ บรรยากาศโคตรดี ดีมากดีจนแบบให้แบบร้อยเต็มสิบ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สวยใช่ไหมล่ะ ทุกคนต้องรีบมากันแล้วไหม และตอนนี้เราก็อยู่ด้านในของพระวิหารกันแล้วนะครับ ประวัติวัดป่าภูก้อน วัดป่าภูก้อนสร้างขึ้นเนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า เจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา และยังมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระเกศพระร่วงโรจน์ศรีบุรพาเอาไว้ พระพุทธไสยาสน์นั้นมีความยาว ยี่สิบ เมตร ใช้หินอ่อนจำนวน สี่สิบสอง ก้อน และได้มีการแกะสลักจึงเป็นพระพุทธไสยาสน์ที่สวยและงดงาม และสถานที่ต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือน้ำตกนาแคนะครับ ที่ตั้งของน้ำตกนาแคนะครับ อยู่ที่บ้านนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งห่างจากวัดป่าภูก้อนเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตร วิธีปักหมุดมานะครับ ให้เราปักหมุดมาที่โรงเรียนบ้านนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ให้เราขับตรงเข้ามานะครับ ให้ถึงป้ายโรงเรียนบ้านนาแคนะครับ พอมาถึงป้ายโรงเรียนบ้านนาแคนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วขับเข้าไปข้างใน ห้า กิโลเมตร ผมมีเรื่องจะแนะนำนะครับ ว่าเอารถเล็กเข้าไปดีกว่านะครับ ถ้ารถยนต์ไปจะเป็นสภาพแบบนี้แหละครับ ทางมันขรุขระสุดๆ แล้วก็มีอีกช่องทางนึงในการเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือติดต่อทางเพจฮักนาแคนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ปิ๊ง เพจนี้เขาจะอัปเดตสถานการณ์ภายในน้ำตกนะครับ และเรายังสามารถสอบถามกับเจ้าของพื้นที่ได้ และน้ำตกแห่งนี้ยังมีบริการนั่งรถอีแต๊กเข้าไปข้างในด้วยนะครับ และผมจะมีคลิปคร่าวๆให้ทุกคนรับชมกันนะครับ รับรองว่าสนุกมาก น้ำเย็นสุดๆ และน้ำก็ใสมาก
มึงก็เบียกมาตรงเขา ไปเลยไหมไปเลยไหม โอ้ย แขน ถึงยัง ไม่น้ำเย็น
และสถานที่สุดท้ายที่พวกเราจะแนะนำนะครับก็คือน้ำตกยุงทอง น้ำตกยุงทองสถานที่ตั้งคืออุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม และน้ำตกยุงทองจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าน้ำตกตาดน้อย ซึ่งขึ้นไปอีก ห้าร้อย เมตรจากน้ำตกยุงทองนะครับ และช่วงที่สวยที่สุดของน้ำตกยุงทองนะครับก็คือช่วงหน้าฝนหรือช่วงน้ำหลากนะครับ และกลุ่มพวกเราขอเก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้มาฝากทุกคนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบา ย